อ่า สวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel อีกแล้วนะครับผม ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ เอ แอล แอล นะครับผม มีน้องๆเขาฝากแจก ไอ ดี นะครับผม ฝากแจก ไอ ดี นะครับ อ่า เซิร์ฟ เอ แอล แอล นะครับ อ่า ก็ไปดูกันเลยนะครับผม วี ไอ พี ห้า นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ วงล้อเมจิกโบยังไม่ได้หมุนเลยนะครับผม ช่องอาวุธเปิดสามช่องนะครับ เครื่องประดับมีสโลบอทหนึ่งพันนะครับผม และระดับ Go ไอ เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็แรงไหมครับ เวลสามนะการสร้างเวลสิบสำรวจเวลหนึ่งนะครับ ปืนก็มีตามนี้เลยนะครับผม มีเดท เดทไนท์สี่นะครับ Evil เอ เค เวลเก้า Max นะครับผม แล้วก็มี เค เอส จี เวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ Evil Scar เวลหก Vision เวลหก แล้วก็ Thompson เวลห้า ไทย เอ เค เวลห้า จี สามสิบหก เวลห้า Evil เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง เวลห้านะครับผม Evil เอ เอ เวลสี่ Gatling เวลสี่ เอส ที ไอ Max นะครับผม พี เก้าสิบ Max นะครับ เอ็ม เก้าสาม อาร์ เวลแปดนะครับผม เอส เค สี่หนึ่งหก เวลแปดนะครับ วา สองพัน Max นะครับผม เอ ดับเบิลยู พี Max นะครับ ธรรมดานะ แล้วก็ คิว อาร์ เอ่อ คิว ซี ดับเบิลยู ศูนย์ห้า เวลเจ็ดนะครับ อ่า ก็มีปืนเพียงเท่านี้นะครับผม เป็น ไอ ดี ฝากแจกนะครับผม เห็นไหมแฟนตามอีกแล้วนะครับผม ก็เอาเป็นว่าฝากแจกนะครับ เป็น ไอ ดี ฝากแจกนะครับผม อ่า นี่นะครับผมคือ ไอ ดี ฝากแจกของเขานะครับ ก็เป็น ไอ ดี ติดเฟซแยกเฟซนะครับผม แล้วก็เฟซโดนสแปมอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็พี่ก็ไม่ค่อยอะไรนะครับผม เพราะว่าพี่กลัวมีปัญหาหลายๆอย่าง พี่ก็เลยไม่รับฝาก แต่เขาบอกว่าใช้โดนสแปมจริงๆแล้วก็เขาก็แบบ มี ไอ ดี แบบเขามาซื้อ ไอ ดี จากพี่ไปหนึ่งตัวแล้วไง ที่เป็น ไอ ดี ไม่ติดไม่แยกไง อ่า แล้วก็เขาก็เอา ไอ ดี นี้ก็บอกว่าฝากแจกนะครับ อ่า ชื่อไลน์เขาชื่อกูมันเลวนะครับผม เพราะกูมันเลวนะครับผม ชื่อ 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 ชื่อไลน์นะ ไม่ใช่ชื่อเฟซ อ่า ก็เป็นว่ามีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากได้เฉพาะเป็น พวกแรกๆที่ติดตามจริงๆถึงจะได้นะครับผม อ่า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ